พบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งครับกับเพลงนี้ครับ ซ่าปอดปอด เอาซ่าสั่นๆมาบวกกับปอดปอดโอ้โหเขาเรียกว่าประยุกต์กันซ่าสั่นๆของ D2B เจอกับปอดปอดของบอยสเกลมันเลยเป็นซ่าปอดปอดครับแต่ร้องด้วย D2B ครับผม ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึง ตึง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  เป็นคนชอบลุยไอ้จีบไอ้คุยกับใครใครก็ไหวว่าบ่ไหว
เห็นว่าเราไอ้อายก็แบบว่าเพิ่งจะโมดิฟายนะ
ไอ้ทำอะไร ไม่เคยหนักใจทุกครั้งนี้เลย
ต้องให้ไม่ใครจะอ่านเชิญแบบว่าเคินพอเป็นสไตล์นะ
เจอมากี่คน ลองกูสนแต่ลุยชวนไม่ท้อเอ้ย
ไม่กลัวเพียงแต่ว่าถอยลงมาตั้งตัวนะ
เจอเธอกับงอยใส่จะถอยหรือคราวนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไว้ช่วยแล้วจะเข้าไป คุยยังไม่กล้าเลยนะมันเคยเป็นสะบืนไหว ไอ้คนนี้ไม่รู้เป็นไง เจอช่วยได้มันเก่งจนชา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  ว่าซ่าแต่แบบสัน ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ซ่าจะแบบอันใหม่เจอเธอหัวใจเต้นที ซ่าจะแบบปอดปอดจอดเองทุกทีทุกที ถึงปอดถึงปอด ถึงปอด ถึงปอด ก็ยังสู้ตาย ตึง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  ซ่าประมาณว่าเทไม่ดีไม่ได้ลงเพ่มายังไงก็ได้รุ่นนี้แล้วไม่มีชิ่งก็แค่เรื่องกล้วยๆแต่เข้าเองต้องให้ช่วยด้วยช่วยด้วย จะคุยยังไม่กล้าเลยนะว่าเคยเป็นสปืนไหวแต่คนนี้ไม่รู้เป็นไงเจ้าทุไรมันเก่งจน ประมาณว่าซ่าแบบสันก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ซ่าแต่แบบมันใหม่เจอเธอหัวใจเต้นที ซ่าแต่แบบปอดปอดจอดเองทุกทีทุกที ถึงสั่น ถึงสั่น สู้ตายประมาณว่าซ่าแต่แบบสั่น ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ซ่าแต่แบบหัดใหม่เจอเธอหัวใจเต้นที ซ่าแต่แบบปอดปอด จอดเองทุกทีทุกที ถึงปอดถึงสั่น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 ก็ยังสู้ตาย ก็ประมาณว่าสู้ไม่เว้นแต่มันก็วูบมันซ่อมไม่ได้เรื่องเดียวมันก็เรื่องมันก็เรื่องกล้วยๆแต่เข้าอยู่ต้องให้ช่วยด้วยช่วยด้วย